เอาแล้วเอาอีกแล้ว อือหือ เนี่ยก่อนเนี่ยก่อนเนี่ยก่อน
มามาพี่น้อง ส้มมะม่วงเอ้ย
ย้อย
ต้นตัวว่างเลย
อืม มองมาบ่ อืม ว้า
ตัวมันมีอยู่ได้สองหน่วย
มาครับชอบไปแห้งกินส้มมะม่วงกัน วันนี้ มามาขุดมัน ขุดมันหาเงิน ให้บุกวันก้นวันแปลงเรียนมือ เขาจะห่ม อืม โอ้ครับ
มามามา
ฝน กำลังตกครับคุณผู้ชม จักสิได้มัน พอเสียวหรือบ่ดอกขึ้นรถไว้แล้วครับ อืม เขาเที่ยงเขาได้แล้ว ว้า
มื้อนี้เนี่ยอ้วน
อืมว้า นี่สิบัต ว้าเอ๊ะ ว้า แต่ว่าครับ เออเมื่อเมียสิบัตเนอะ เหมือนมาขุดมันครับว่านว่านมาไถรถติดลม เหมือนก็เลยมาเก็บครับเห็นหัวมันข้างหลังบ่หัวมัน หัวมันหัวมัน เดี๋ยวเก็บขึ้นรถ ยังนี่ขนมบ่ ขนมก็มีได้ขนมก็มี เดี๋ยวกินสวมก่อน
ผสมบูรณ์
เออ อู้เผ็ดเผ็ด ได้ยังน้อกินข้าวเที่ยงพี่น้องอันนี้กินแล้วกับทอดปลาทูเข้ม <laughs> กินข้าวบ่แซ่บมันเมื่อยครับหากินจังซี่ละกัดจับไป
เอามือฮักกระดำมัน
ไม่บ่ล้าง
โอ้โหเดี๋ยว
อืม
ย้อย
นะครับ
เอ้ยผม
เอาจังมา เออ
ฮัลโหล
เออ